สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ และนี่คือรายการวิวรีวิว สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวเจ้าไมค์เป็นไมค์แบบว่าไมค์ลอยนะคะเพิ่งสั่งมานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง โอเค อันนี้ก็สั่งมานะคะ มันมาจากจีนนะคะ ทุกคน มาถึงก็ชโลมแอลกอฮอล์ก่อน โอเค นี่นะคะ มาเป็นกล่องอย่างนี้ มันไม่มีกันกระแทกมาให้ แต่ว่าซองเขามันเป็นกันกระแทกอยู่แล้วนะคะโอเค เดี๋ยวมาเปิดดูด้านในกัน ข้างนอกก็ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ ปึ๊บ เป็นอย่างนี้เลยนะคู่มือให้ โอเค เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเข้าใจง่ายหน่อยนะคะ มีมาให้2เล่มเลย มีภาษาจีนให้ด้วยอีก1เล่มนะคะ อันนี้เป็นไมค์แบบ ตัวเดียวนะคะ เป็นตัวเดียวไม่ใช่ไมค์คู่นะ อันนี้เขาใส่มาให้ เฉยๆนะคะ นี่ข้างใน นี่ หนึ่งอันต้องใช้ถ่านแน่เลยเนาะ ต้องชาร์จแบตก่อน มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเนี่ย อันนี้เหน็บไว้ที่ตัวเรานะคะ แล้วก็อันนี้ก็ เหน็บไว้อย่างนี้เนาะ เหน็บไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง สายชาร์จ แล้วก็แจ็ค โอเค เดี๋ยวเราจะลองใช้งานดูว่าใช้ได้ดีแค่ไหน แล้วก็รองรับกับระยะที่ไกลแค่ไหนนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ไมค์กันนะคะ แต่ที่ทุกคนเห็นตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะ วิวยังไม่ได้ใช้ไมค์เลยนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าหลังจากที่ใช้ไมค์จะตัดเสียงรบกวนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเว้นระยะห่างไปจากตัวกล้องเนี่ยไปได้ไกลกี่เมตรนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้วิวก็ใช้ไมค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการติดตั้งแล้ว ทีนี้เดี๋ยววิวจะลองถอยไปนะคะ ตอนนี้ยังมีเสียงเคาะอยู่นะคะ รอบข้าง แต่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวหลังจากถอดไมค์ไปฟังกันว่ามันยังมีเสียงรบกวนอยู่หรือเปล่าค่ะ เดี๋ยววิวจะถอยไป ตอนนี้จะอยู่ห่างจากกล้องประมาณ2เมตรนะคะ วิวจะถอยไปอีก ให้สักประมาณ5เมตรว่าเสียงเป็นยังไงค่ะ และนี่คือขนาดระยะห่างจากตัวกล้องนะคะ เป็น 5 เมตรด้วยกันนะคะ เสียงเป็นยังไงบ้างยังชัดอยู่ไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แล้วหลังจากนี้นะคะ วิวจะขยับไปเป็น 10 เมตรเลยแล้วกันว่าเสียงจะเป็นยังไงค่ะ โอเค จากรถคันนี้นะคะ ยังเห็นวิวกันอยู่ไหมคะ จากรถคันนี้นะคะ กับตัวกล้องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 10 เมตรนะคะ โดยคร่าวๆ โดยประมาณนะคะ ใช้ระยะห่างจากการก้าวเอา โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงยังชัดเจนอยู่ไหมค่ะ
หลังจากที่ได้ลองฟังแล้วนะคะ ก็ถือว่าพอใจมากๆนะคะ คือสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้เนี่ยแทบจะหมดเลยนะแทบจะหมดเลยเพราะว่าข้างบ้านเนี่ยเขามีการแบบว่าต่อเติมบ้านนะคะ ก็เสียงค่อนข้างดัง ก็สามารถที่จะตัดได้นะคะ แล้วก็เสียงพูดของเราก็ชัดอย่างชัดเจนเลยนะคะ คือวิวอะตอนแรกต้นคลิปตอนใช้ไมค์ตอนแรกเนี่ยจะเห็นได้ว่าตะโกนนะคะ ใช้เสียงที่ดัง เพราะว่าเราเคยชินกับการที่ไม่มีไมค์แล้วเราต้องพูดดังใส่กล้องใช่ไหมคะ ตอนเนี้ยคือพูดเสียงปกติและพูดไม่ต้องตะเบงแล้วสามารถที่จะได้ยินเสียงเราที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งไมค์ตัวนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะรองรับความไกลจากกล้องนะคะ ได้ถึง 30 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อกี้ที่วิวลองให้ดูนะคะ ก็คือไปจนถึงรถคันนั้นมัน 15 เมตรนะคะ ก็สามารถที่จะไกลได้มากกว่าที่วิวยืนตรงเมื่อกี้ อีกครึ่งหนึ่งอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ในระดับราคาที่ไม่ถึง 1,000 บาทนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ไป vlog กันได้อย่างสบายใจได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้าไมค์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะ วิวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย